พลอยเฌอมาลย์ประกายสุดแซ่บงานนี้โต้งทูพีให้กี่คะแนน ล่าสุดมัมพลอยเฌอมาลย์มาในชุดปักเลื่อมสีดำระยิบระยับเพิ่มความเซ็กซี่จากชุดแหวกอก พร้อมกับเพิ่มความน่ารักและโฉบเฉี่ยว กับการแต่งหน้าที่ดูเป๊ะปังอย่างมากจริงๆ พร้อมกับติดกิฟต์ของเพื่อนซีอย่างสาวพลอยชวพรอีกด้วย งานนี้มัมพลอยได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ B Auto House ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายและนำเข้ารถยนต์ชั้นนำจากทั่วโลก ที่พร้อมมอบบริการระดับพรีเมียม ตามแนวคิด สามร้อยหกสิบ องศา แห่งการให้บริการด้านรถยนต์อย่างครบวงจร โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่า มัมพลอยเฌอมาลย์ดูสวยแซ่บไม่มีเปลี่ยนจริงๆ ทำเอางานนี้ได้รับเสียงลั่นชัตเตอร์แบบรัวๆเลยทีเดียวค่ะ โดยมัมพลอยได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับการซื้อรถยนต์หรูจากทางแบรนด์นี้ อย่างน้องเขียวหวานที่มัมพลอยได้ซื้อและให้หนุ่มโต้ง เป็นคนตั้งชื่อให้กับรถคันนี้นั่นเอง เรียกได้ว่าลุคนี้ดูสวยแบบสุดๆ และยังได้รับการสนใจจากเหล่านักข่าวมากมายอีกด้วย ก็สวยแซ่บสักขนาดนี้จะไม่ให้ทุกคนหลงรักยังไงไหวคะ มัมพลอยขา ว่าแต่หนุ่มโต้งที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ เห็นลุคนี้ของมัมพลอยแล้วให้กี่คะแนนดีคะ ยิ่งเวลามัมพลอยอยู่กับรถหรูแฟนคลับ ยกให้เลยเป็นตัวมัมอย่างแท้จริง หวังว่าครั้งหน้าอยากให้มัมพลอยชวนหนุ่มโต้งมาร่วมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้กันก็ดีนะคะ จะได้สาดโมเมนต์หวานให้แฟนๆ หายคิดถึงสักที ขอขอบคุณมัมพลอยเฌอมาลย์และโต้งทูพี
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ